คงปฏิเสธกันไม่ได้นะคะว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ย เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากเหลือเกิน นอกจากจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารนะคะ ใช้โทรหาแฟนคนรักครอบครัวแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ยังเป็นสิ่งบันเทิง สิ่งอำนวยความสะดวกทุกสิ่งอย่างนะคะทำธุรกรรมธุรกิจในมือถือนะคะ แม้กระทั่งเล่น TikTok ก็ยังอยู่ในมือถือ <laughs> โอเคค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะ ของเราเลยเนาะ แต่ถ้า เราใช้ไม่ถูกกาลเทศะ โทรศัพท์มือถืออาจจะเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตคุณ หรือทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิต และบาดเจ็บกับเราได้นะ หากเราใช้ในขณะขับรถ โอเคไหมคะ คลิปนี้ไปดูกันเลยว่ารายละเอียดจะเป็นอะไร ในเวลาขับรถเนาะ คงบางคนอาจจะเลี่ยงไม่ได้ คือเป็น สายเข้าเป็นด่วน เป็นสิ่งสำคัญ เป็นธุรกิจ คือไม่รับสายนี้ไม่ได้ในขณะขับรถก็เลยเลี่ยงไม่ได้เลยต้องรับขึ้นมา ซึ่งทราบไหมคะว่าการใช้โทรศัพท์ในขณะขับขี่เนี่ย มันเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ และทำให้เสียชีวิตมามากเลยนะคะ อ้างอิงกันหน่อย ข้อมูลจาก การวิจัยของกรมขนส่งทางบกสหรัฐอเมริกานะคะ มหาวิทยาลัยยูทาห์เขาทำไว้ในปี 2511 เนาะ อันนี้ข้อมูลเก่าหน่อย อันนี้ยังเก่าแล้วนะคะ เขาบอกค้นพบมาเลยว่า 1 ใน 4 ของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ สาเหตุมาจากการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ และพิมพ์ข้อความแชทไลน์อะไรก็แล้วแต่บนมือถือนะ ซึ่งถือว่าสถิติเนี่ยคือเป็นอุบัติเหตุที่เกิดมากกว่า การขับรถขณะมึนเมาถึง 6 เท่าเลยนะคะ เนื่องจากว่าสมาธิของเรามันไม่ได้อยู่บนท้องถนนเนาะ มันอยู่บนจอมือถือทำให้เราเสียสมาธิในการขับขี่ไปเลยนะคะ เยอะมาก แล้วก็ทำให้การตัดสินใจและการตอบสนอง <coughs> ต่อบนท้องถนนเนี่ยช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลย งานวิจัยยังละเอียดลงลึกไปอีกว่าคนที่ใช้โทรศัพท์และคุยนะ คุยโทรศัพท์ขณะขับรถเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเทียบเท่ากับคนปกตินะคะ ถึง 1.3 เท่าเลยนะ ไม่น้อยนะ 1 เท่าแล้วมีอีกจุด3เท่าอ่ะ 1.3 เท่าของคนที่ไม่ได้ใช้นะคะ นี่ส่วนคนที่แชทไลน์ขณะขับรถแล้วพิมพ์ไลน์ไปด้วยนะคะ มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุถึง 23% เลยนะ เพราะเมื่อขณะที่เรากำลังพิมพ์ตึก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 อยู่สายตาเราต้องละจากถนนมาถึง 4.6 วินาทีนะคะ ตึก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 อยู่ ถ้าเกิดเขาวัดจากความเร็วในขณะขับรถ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเทียบเท่าการปิดตา คือหลับตาแล้วขับรถไปอีก100 เมตร ว้าวแม่เจ้า หมายความว่าการที่เราพิมพ์เนี่ย 4.6 วินาทีสายตาเราต้องละจากถนนใช่ไหมคะ เราหลับตาขับรถไป 100 เมตร 100 เมตรนี่ไกลนะ ที่อเมริกานะคะ มีการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถึง 1.6 ล้านครั้งเลยนะ และมีผู้เสียชีวิตจากการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถือเป็น 28% ลองคิดดู <laughs> ว่าณอันนั้นอเมริกานะ กฎหมาย การจราจรเขาเข้มแข็งมาก แล้วลองนึกถึงกฎหมายบ้านเรา หนักกว่านั้นอีกนะ คิดว่าค่าเฉลี่ยของบ้านเราคงจะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสคราวหน้าอาจจะได้อัปเดตข้อมูลของเมืองไทยบ้างนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนหวังว่าข้อมูลของสากลเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ยังไงหยุดเทศกาลจะไปเที่ยวพาครอบครัวไปไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้งดใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างขับขี่นะคะ หรือจะใช้เป็น small talk ก็ยังดีนะคะ ถ้ารับไม่ได้เลี่ยงสายนั้นไม่ได้จริงๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณเพื่อนๆ และคนในครอบครัวนะ วันนี้มีโอ ไม่โง่เรื่องประกัน บ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย love love